ปรับสมดุลไอเทมล่าสุดวันนี้ขอเสนอ Soaring Aura ล่าสุดที่เซิร์ฟ beta เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown แถม skill ติดตัวยังเก็บ stack ได้ด้วย ต้องลุม ครบ เออ เห็นไหม สี่สี่สี่เลย ก็จะเป็นค่าเจาะเกาะ มาครับ โอเค รอบนี้ดีละ ก็จะเป็นการปรับไอเทมของ Soaring Aura นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการทดลองนะ ไอเทมนี้สามารถเก็บ stack ได้แล้วนะครับ อ่ะ โจ๊กเกอร์ไม่ถอย ตายนะเนี่ย <laughs> มันช้า ช้าไปนิดนึง โอเค แถมเอ่อยังบวกลด cooldown นะครับ แล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของพลังชีวิตที่จะลดลงไปด้วย ซึ่งอันปัจจุบันที่เราใช้ในเซิร์ฟไทยเนี่ย ก็จะบวกแค่พลังเวท แล้วก็บวกพลังชีวิตนะครับ แถมยังมี skill ติดตัวที่น่าสนใจนะอย่างลดเกราะศัตรูในระยะเกราะเวทนะนะ แต่ว่าถ้าปรับมาแบบนี้นะครับ ต้องเป็น mage โดยเฉพาะ mage ที่มันเก็บ stack เร็ว วันนี้เลยแนะนำเป็นทูเลนนะครับที่สร้างความเสียหายตลอด อ่า โอเค ตรงนี้มีบวกกัน แป๊บหนึ่งนะ ไม่ตาย เรายังแรงไม่พอเหรอเนี่ย นี่ ฟึบ อ้าว ช็อต ตาย <laughs> อยู่ไหม โอ้โห เราก็ตายนะครับ ประมาณนี้เลย ในสองชิ้นแรกเล่นเป็นมังคลาไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกเป็นชิ้นที่สามเลยนะครับ ถ้าจะให้แนะนำอีกตัวก็น่าจะเป็นจินน่านะครับ ที่สามารถใช้ไอเทมนี้ได้ ถ้าปรับมาแบบนี้นะ เพราะว่ามีการสร้างความเสียหายรอบๆนะครับ แล้วก็สามารถเก็บ stack ได้เร็วด้วย แค่แปด stack นะครับ สำหรับการปรับใหม่ครั้งนี้ จะตีหรือว่าใช้ skill ก็ได้ ตอนนี้เราขอหาเงินก่อน ไป โอ้โห ทูเลนคือมันแรงจัดๆ ถ้าเกิด ดูสิ โดนไหมเอลสุ ไม่โดน โดนหรือเปล่าไม่รู้ ไปกระตุกหน่อยนะครับ ไม่มี skill skill หมด นิดเดียว ตายนะครับ คุณมาแบบนี้คุณตายนะครับ คุณว่าจะสู้ผมได้เลยครับ คุณโจ๊กเกอร์ ตาย โดนช็อต ยิ่งฟาร์มนี่โหดไปใหญ่เลยฮะทูเลนเนี่ย ถ้าเกิดอะนะ mage ตัวไหนเหมาะกับไอเทมชิ้นนี้ ที่สามารถเก็บ stack ได้แปด stack เร็วที่สุดนะ โอเค ไป อีกตัวไหม สองวิ ตายแน่นอน เล่นจนมานาหมดอะเรา ตอนนี้เราเกิดละ อืม แต่ว่ายังไม่ได้ไอเทมนะ ขอฆ่าก่อน คนนี้ก็น่าจะกระตุกเหมือนกันนะฮะ ปิงก็น่าจะขึ้นเหมือนเหมือนผมนี่แหละ แต่จะหนักกว่า นะครับ อ่า ได้แล้วมั้ง อ้าว ยังไม่ได้ อีกชิ้นเดียว ใกล้ได้แล้วนะครับ โอเค อ้าว ตาย จะได้แล้วครับ โอเค สวย มาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็มาเลยนะครับ เราสามารถ อ่า เก็บ stack ฮีโร่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปสู้กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ กับ creep นี่มันเก็บไม่ได้เนาะ อ่า ชิ้นต่อไปเป็นมงกุฎเลย มาเลย ไป ไป โอ้โห ตายหมดเลยครับ เพื่อนเราเก็บ เราได้ลาดอ่า มีหน้าเมื่อกี้ เห็นไหม เมื่อกี้ก็ stack ก็จะขึ้นนะครับ ถ้าใครสังเกต อ่า ก็ถือว่าถ้าช็อตไปเนี่ย เราก็จะได้ stack เร็วมาก เดี๋ยวดู อ่านะครับ โอ้โห ตายเลย เราก็ไม่ได้บวกกับโจ๊กเกอร์นานขนาดนั้น ถ้า burst ทีเดียวก็น่าจะตายเลยนะครับ late game โอ้โห ลิงเก็บหมดเลยอ่ะ ตอนนี้คือลิงเกิด พันหก ช็อต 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 เห็นไหม โอ้โห นิดเดียวครับ stack ครบแปดแล้วเนี่ย โอเค เห็นไหม ก็จะมีอยู่ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ เราเก็บ stack ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปช็อต ฟึ่มเจ็ดแปด ตายเลยนะครับ ลีน่ามีกันเวทแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ต้องลุม ครบ เออ เห็นไหม สี่สี่สี่เลย ก็จะเป็นค่าเจาะเกาะนะครับ ต้องเก็บให้ครบแปดนะ ตาย อันนี้ผมเบิร์ดไม่ถูก มาแล้ว กี่ตัวแล้วเนี่ย เอาจะตายครับ จะตาย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไอซานิตนะครับ โดนเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับการปรับใหม่ของไอเทม ไอเทม Soaring Aura นะครับ อ่า โอเค อย่าลืมกดซับนะครับ บ๊ายบาย